สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนิดก็จะพาเพื่อนๆมาแกงหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่ง ใบกับใบน้ำยะนางนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ บอกอะไรก่อนดี อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ยานิดก็จะเลือกแบบที่อ้วนๆนะคะ แบบที่สั้นๆนะคะ มันจะได้อ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราไปเลือกที่แบบว่าหน่อไม้ฝรั่งที่บอกว่ามันยาวๆ ก็คือเราต้องตัดทิ้งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราจะเลือกแบบที่ว่ามีแต่ยอดๆมันจะได้แต่ยอดอ่อนๆมานะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดนะคะเพื่อนๆ ยานิดมองไม่เห็นกล้องนะคะ มีเห็ดนะคะ เห็ดแชมปิญองอีกแล้วนะคะ แล้วก็ มันม่วงนะคะเพื่อนๆ มันม่วงนะคะ มันม่วงที่ซื้อมาคราวก่อนก็ยังไม่หมดนะคะ ก็จะเอามาแกงนะคะ แล้วก็ มันเทศธรรมดานะคะ มันเทศนะคะ หัวมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ยายนิดจะใช้ไป1หัวนะคะเพื่อนๆ 1นะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ มะเขือม่วงนะจ๊ะ มะเขือม่วงนะคะ หนักนะคะ วางก่อนดีกว่า หนักเนาะ แล้วก็ บวบญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าลูกสควอตนะคะ สควอตหรือว่าบวบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้คือมากินเฉยๆไม่ได้มาแกงนะคะ อันนี้คือกินนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเบือนะคะเพื่อนๆ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวนะคะ พอดีมี FC นะคะ น้องโอละหน่อยนะคะ น้องโอละหน่อยเขาก็ทำช่องนะคะ ร้องเพลงนะคะเพื่อนๆ ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ น้องโอละหน่อยเขาถามมานะคะ ว่าข้าวเบือคืออะไรคะคุณยายนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียว เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาตำนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็จะเอาลงไปในน้ำแกงเพื่อทำให้น้ำแกงมันเข้มข้นนะคะ ข้าวเบือนะคะ นี่เรียกข้าวเบือนะคะ แล้วก็จะมีน้ำใบยะนางนะคะเพื่อนๆ น้ำใบยะนางนะคะ เห็นไหมเขียวเขียวนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาดูวิธีการแกงกันนะคะ น้ำใบยะนางของเราก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายนิดก็จะใส่พวกมันพวกผักลงไปนะคะ เราก็จะใส่มันลงไปนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็สุกง่ายหน่อยก็จะใส่ทีหลังหน่อยนะคะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือนะคะ แกงหม้อนี้นะคะโอ้โหผักมันแพงมากนะคะเพื่อนๆไปซื้อผักวันนี้ก็หมดไปนะคะ378โครนนะคะโครเนอร์นะคะแต่ก็ใส่ไม่หมดนะคะก็ยังเหลือนะคะมันเทศหรือว่ามันหวานญี่ปุ่นก็ยังเหลืออยู่3หัวนะคะแล้วก็อันนี้ก็เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆไม่ได้ใส่หมดนะคะ แต่ว่าผักแพงนะคะผักแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ผักจะแพงนะคะแล้วก็ เป็นหมูเป็นไก่นี่จะถูกมากนะคะ คือไม่แพงนะคะ ผักนี่จะแพงกว่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่สควอตใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะว่ามันเยอะไปไหม กลัวหม้อไม่พอนะคะเพื่อนๆ สงสัยจะพอแล้วนะคะเท่านี้เยอะไปนะคะ ก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่หน่อไม้ใส่มะเขือลงไปนะคะเพื่อนๆ เต็มหม้อเลย ยายนิดก็จะใส่ข้าวเบือนะคะเพื่อนๆนี่คือข้าวเบือแล้วก็เครื่องแกงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นพริกแล้วก็หัวหอมนะคะหอมแดงนะคะ ก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ใส่ทีหลังนะคะยายนิดใส่ทีหลังนะคะ ใส่ตอนไหนก็ได้แล้วแต่นะคะเพื่อนๆจะใส่ตอนไหนก็ได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะคะเพื่อนๆ รสดีนะคะ1ช้อนชานะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆเกลือใส่สักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ว่ารสดีมันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ ถ้าหากว่าไม่พอเค็มอะไรเราค่อยเติมอีกทีหลังนะคะ ก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะเพื่อนๆใส่ใบแมงลักนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อ้าวโดดตามสบายเลยนะจ๊ะ นี่คือลูกโดดนะคะเพื่อนๆอ้าว โดดกันเลยนะคะโดดลงหม้อนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ แล้วก็ ใบแมงลักนะคะเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ฝรั่งนะคะใบยะนางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยนะคะ หม้อนี้นะคะ300กว่านะคะ378นะคะ ครูเนอร์นะคะผักนะคะมันจะแพงที่ผักนะคะเพื่อนๆเป็นแกงที่ว่าแพงด้วยผักนะคะถ้าใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่แพงนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นผักที่ว่า มันผักแพงนะคะเพื่อนๆผักที่นี่ก็เป็นผักส่งเข้าเนาะ ก็จะแพงนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะแกงหน่อไม้ฝรั่งนะคะหน่อไม้ฝรั่งใบยะนางนะคะแซ่บนัวมากเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆปลาร้าของหายากเนาะ ก็ใส่น้ำปลาเกลือแล้วก็ผงปรุงรสนะคะแต่ก็อร่อยแซ่บนัวนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ มีผักหลายอย่างนะคะเพื่อนๆอร่อยแซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆแซ่บมากเลยนะคะมาทานด้วยกันค่ะนะคะเพื่อนๆ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาอยู่ที่ใดก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ เห็ดดอกใหญ่ๆอ้วนๆนะคะเหมือนคนทำเลยนะคะเพื่อนๆ